12 ความจริงของ NASA ที่จะเปิดเผยประวัติศาสตร์ และแผนการอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น NASA คือหน่วยงานเพียงไม่กี่แห่งบนโลกที่ควบคุมโครงการด้านอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย การบิน และการสำรวจบนห้วงอวกาศ ฟังดูแล้วมันเป็นหน่วยงานที่น่าค้นหาจริงๆ วันนี้hon hot ขอพามารู้จักกับ NASA กัน 1. NASA เคยวางแผนปลูกพืชบนดวงจันทร์ ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการเพิ่มโอกาสในการตั้งอาณานิคมใหม่ของมนุษยชาติ 2. NASA มีเจ้าหน้าที่พิเศษของตัวเองที่ติดอาวุธ และมีอำนาจในการจับกุมหรือดำเนินการตรวจค้นโดยใช้หมายศาล 3. ความจริงแล้ว NASA ไม่ได้ทุ่มเงินกว่าล้านดอลลาร์ในการพัฒนาการสร้างปากกาสำหรับเขียนบนอวกาศ แต่คือนายพอล ซี ฟิชเชอร์ เจ้าของบริษัท Fisher Pen Company ที่ได้ลงทุนจำนวน 1 ล้านเหรียญสหรัฐ พัฒนาและผลิตปากกาอวกาศ และได้จดลิขสิทธิ์ในปี 1965 และนี่คือนายพอล ซี ฟิชเชอร์ เจ้าของบริษัท Fisher Pen Company 4. NASA กำลังพัฒนาเครื่องยนต์ที่สามารถช่วยย่นระยะเวลาภารกิจดาวอังคารได้เป็นวัน 5. กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ โครงการหอดูดาวอินฟราเรดในอวกาศ จะดำเนินการในปี 2018 โดยห่างจากโลก 1 ล้านไมล์ 6. จากรายงานของ NASA กล่าวว่าการงีบหลับในอวกาศที่ดีคือไม่ควรเกิน 26 นาที 7. NASA มีสถานีวิทยุเป็นของตัวเอง ซึ่งมักจะเปิดแต่เพลง Alternative Rock 8. NASA ได้ค้นพบดาวเคราะห์ Water World ที่อยู่ห่างจากโลก 40 ปีแสง ที่อุดมไปด้วยแร่แปลกใหม่มากมาย 9. เคยมีแฮกเกอร์อายุแค่ 15 ปี แฮกเข้าระบบของ NASA ทำให้ต้อง shutdown คอมพิวเตอร์ทุกตัวนาน 21 วัน และเด็กคนนี้ยังเคยแฮกเข้าระบบเพนตากอนอีกด้วย 10. NASA วางแผนจะใช้เทคโนโลยีภาพเสมือนจริงสำหรับบำบัดทางจิตให้กับเหล่านักบินอวกาศที่คิดถึงบ้าน 11. NASA วางแผนจะทำอย่างเดียวกับหนังเรื่อง Interstellar ได้ทำไว้ในอีก 100 ปีข้างหน้า 12. NASA กำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับประตูมิติ ถ้าหากพวกเขาทำได้สำเร็จ มันจะถูกใช้ประโยชน์ในเรื่องการขนส่ง เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ติดตามข่าวสารอื่นๆ ได้ทาง Facebook แฟนเพจ และ Facebook ส่วนตัวของแอดมินที่ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาเสนอ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ถูกต้อง ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มข้อมูล แชร์ความรู้กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ